อย่าลืม 3 สิ่งนี้หากเจอคำถาม Describe your ideal company culture หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรของบริษัทในอุดมคติของน้องๆ เป็นอย่างไร มี 3 point ด้วยกันนะคะที่น้องๆจะต้อง take note 1. ก่อนเข้าสัมภาษณ์งานนะคะ น้องๆควรศึกษาวัฒนธรรมขององค์กรก่อนว่าเป็นอย่างไร พี่ได้เคยแปะเว็บไซต์ไปเรียบร้อยแล้วใน Facebook ของพี่นะคะ น้องๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยว่ามันจะมีบางเว็บไซต์ที่เขาได้ให้เหมือนกับแบบว่าวัฒนธรรมองค์กร สัมภาษณ์พนักงานเลยว่า องค์กรนี้มีวัฒนธรรมอย่างไร เขามี Core Value อย่างไรนะคะ น้องๆสามารถตามไปดูได้เลย เพื่อที่จะเป็นตัวเลือกว่าเข้ากับเราได้ไหมคะ 2. เราต้องรู้ถึง Core Value และ Passion ของตัวเองด้วยในการที่จะให้ match กับวัฒนธรรมองค์กรของเขา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าน้องๆยังไม่รู้ Core Value ของตัวเองอย่างเช่น น้องๆบอกว่า Core Value ของน้องคือชอบทำงานเป็นทีม แล้วก็ชอบสื่อสารกับผู้อื่น แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น Core Value เนี่ยมันเหมือนกับว่าอะไรที่เรายึดถือเป็นหลัก เหมือนถ้าพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือของพี่นะคะ Core Value ของพี่คือพี่ต้องการช่วยให้น้องๆประสบความสำเร็จโดยการที่ส่งน้องๆแบบเหมือนให้น้องๆพัฒนาบุคลิกภาพให้เป็น best version of yourself ตรงนั้นเป็น core value ของพี่ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่พี่จะไปสัมภาษณ์งานเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา พี่ก็จะบอกว่าพี่ชอบช่วยเหลือคน แล้วก็อยากจะให้น้องๆประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นและเร็วที่สุด อันนั้นคือ core value ของพี่ และ core value ของน้องๆคืออะไรกันคะ ลองไปคิดดูแล้วก็เวลา หาตำแหน่งงานเว็บไซต์ในบริษัท ไปลองศึกษาดูนะ เพราะว่าถ้า core value ตรงกัน การทำงานจะง่ายขึ้นเป็นร้อยเท่า อันนี้พี่รับรองเลยค่ะ 3. ในกรณีที่ยังไม่มีประสบการณ์น้องๆสามารถเน้นเรื่องของตำแหน่งที่สมัครและคุณสมบัติพิเศษที่องค์กรมองหา พยายามเน้นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะการขายคือแบบขายตัวเองให้ได้ เพราะ เวลาเรารู้ว่าเรา skill ที่สำคัญของเราคืออะไรใช่ไหมถ้าน้องๆอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่าง ถ้าน้องๆคิดว่า skill ของน้องๆที่ดีมากๆเลยคือการสื่อสาร น้องๆก็อาจจะไปสมัครตำแหน่งเซลล์เนาะถ้าน้องๆไม่มีประสบการณ์น้องๆก็อาจจะบอกว่าเออเนี่ยพี่ครับ ผมได้ไปเรียนรู้เรื่องของ product knowledge ของพี่แล้ว แล้วก็ผมลองซ้อมเหมือนกับลองซ้อมดูว่าแบบถ้าเราจะขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยเราควรขายสไตล์ไหน แล้วก็ผมคิดว่าผมทำได้ดีและการสื่อสารของผมเนี่ยก็ดีมากด้วย เพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผมยังเรียนหนังสือผมได้ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านขายมือถือและผมได้ทำยอดให้กับร้านค้าพอสมควร แล้วก็เขาก็อยากจะให้ผมทำ full time ที่นั่นมาก แต่ผมมองว่าผมอยากทำกับบริษัทที่เป็น professional เพราะฉะนั้นถ้าพี่สอนผม ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ เพราะว่าผมทราบมาดีว่า core value ของบริษัทเป็นอย่างไร และผมมองว่ามันตรงกับ core value ของผมที่ต้องการที่จะช่วยเหลือลูกค้าให้ มีความเขาเรียกว่าอะไรพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัทครับ อะไรประมาณนั้นนะคะ3 point เลยสรุปอีกครั้งหนึ่งคือ เตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์ดูว่า core value ของบริษัทคืออะไร ไปดูตามเว็บไซต์ที่พี่เคยแปะให้นะคะ 2. ดู core value ของตัวเองว่าโอเคไหมเข้ากับบริษัทได้ไหม 3. ถ้าน้องๆไม่มีประสบการณ์ ลองดึงจุดแข็งของเราดู แล้วก็ไป match กับ core value ของเขาดูซิว่าได้ไหมนะ ถ้าใครยังงงๆ หรือว่ายังไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ หรือว่าส่งข้อความมาหาพี่ได้นะคะ พี่สามารถยกตัวอย่างให้น้องได้มากกว่านี้นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ